สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันสบายค่ะ อันนี้ก็เป็น คลิป แครอทในขวดน้ำตอนแรกอะเบียร์ว่าเบียร์จะยังไม่ทำคลิป เพราะว่าเบียร์ยังไม่รู้ผลเลยว่าหัวขนาดหัวเขาอะจะได้ขนาดไหน แต่ว่ามีเพื่อนๆที่สนใจแล้วแบบว่าทักมาถามเนอะว่าเอ่อกำลังปลูกในขวดน้ำอยู่เพาะเมล็ดลงไปเลยเอ่อได้ไหมคะ ก็คือเบียร์ตอบไปแล้วล่ะ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้ข้อมูลด้วยนะคะ ก็คือว่าสามารถทำได้ค่ะ เราสามารถเอาเอาเมล็ดหยอดลงไปได้เลย แต่ว่าเราอาจจะต้องเอ่อหยอดหลายเมล็ดหน่อย เพราะเราไม่รู้ว่าอัตราการงอกเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เราก็ค่อยๆเลี้ยงไป แต่ว่าเบียร์ไม่แนะนำให้ใช้วิธีนั้น เพราะว่าเราอ่ะจะต้องมาถอนกล้าทิ้งอีก เพราะว่าถ้ามันขึ้นหลายต้นเนี่ย แล้วต้นมันเบียดอย่างมากเราก็ไว้ ถ้วยมันแค่เนี้ย อย่างมากเราก็ไว้ได้แค่สองต้นเต็มที่นะคะ แต่ก็ควรจะไว้แค่ต้นเดียว แล้วกว่าเมล็ดจะโตอะค่ะเพื่อนๆ ก็ประมาณ ถ้าเกิดเราปลูกในถาดประมาณสองอาทิตย์ขึ้นไปใช่ไหมคะ เราถึงจะย้ายได้ อย่าลืมว่าเราอะต้องรดน้ำลงลงใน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 ขวดพลาสติกเนี่ยค่ะ ทุกวันนะคะ ก็ทำให้สารอาหารหรือปุ๋ยหมักที่เราเติมเอาไว้เนี่ย มันหมดลงไปเรื่อยๆ คือมันไหลไหลลงไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ กว่าที่จะได้ต้นแครอทโตขนาดเนี้ย ปุ๋ยที่เราผสมดินไว้อะมันหายไปเยอะแล้วค่ะ เขาก็เรียกดินจืด ก็คือสารอาหารมันไหลไปกับน้ำด้วย ต้นไม้อะมันได้กินนิดเดียวเอง เพราะว่ารากมันต้นเล็กๆ รากมันก็อยู่นิดเดียว มัน วงกลมเล็กๆอะค่ะเพื่อนๆ มันกินได้แค่นั้น แต่นอกนั้นมันไหลทิ้ง คือมันเสียดายของ เบย์ก็เลยแนะนำไปว่าให้เพื่อนๆอะเพาะเป็นต้นกล้าก่อน ให้ต้นกล้าแข็งแรง แล้วค่อยเอามาลงนะคะ แล้วเราก็คือเราค่อยผสมดินดินปลูกนะคะ ตามคลิปที่เบียร์เคยแปะไว้ให้อย่างนั้นนะคะ ก็คือตัวนี้เลย แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะต้องพิเศษขึ้นมาตรงที่ว่า ถ้าเราปลูกพืชหัวไม่ว่าจะเป็นแครอท บีรูท แรดิช หัวไชเท้า คือพืชเขาอ่ะจะต้องแทงหัวใช่ไหมคะเพื่อนๆ ถ้าพืชเขาแทงหัวเนี่ย ดินจะต้องมีความ นุ่มอะค่ะ ความความโปร่ง ความร่วนซุยเนี่ย ถ้าดินมันแข็งนะคะเพื่อนๆ เขาจะแทงหัวได้ยาก แต่เนี่ยเบียร์ปรุงดินตัวเนี้ยก็คือดินเขาโปร่งแล้ว แต่ว่าเนี่ยมันโดนน้ำฝนเยอะไปหน่อยเมื่อคืนฝนตกแล้วเราไม่ได้คุมเขา มันก็จะจะมีความแน่นขึ้นมานิด แต่ถ้าแน่นขนาดเนี้ยมันไม่ได้แน่นมาก คือเขาสามารถแทงหัวได้ ตอนนี้เขาก็จะเริ่มแทงหัวเป็นบางต้นแล้วนะคะเพื่อนๆ อย่างเงี้ย ถ้าต้นที่เขาเริ่มใบสมบูรณ์เงี้ยเขาสามารถเริ่มแทงหัวได้แล้ว อันนี้เบียร์ปลูกคลาสสีมากเลยนะคะ มีสีส้ม สีเหลือง สีม่วง ต้นใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีส้ม สีเหลืองกับสีม่วงจะโตช้า ซึ่งเบียร์ก็ไม่รู้ต้นไหนเหมือนกันค่ะ บางทีมันตายเบียร์ก็เอามาแซมๆไว้ คือเดี๋ยวเราจะรู้อีกทีตอนที่มันขึ้นหัว เพราะเบียร์เพาะรวมเลยนะคะ ก็ แล้วก็จะมีหนอนหนอนกินด้วยนะคะ ถ้ามีน้ำหมักสมุนไพรไล่ก็ฉีดก็ดีค่ะ มีหนอนมากิน มีตั๊กแตนมากินใบนะคะ ที่แหว่งๆเนี่ย คือเผลอแป๊บเดียวไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นตั๊กแตนหรือเป็นหนอนนะคะ แล้วพอเราใส่ ภาชนะปลูก แนะนำเป็น เป็นไอ้ถ้วยใหญ่อะค่ะ เป็นขวดน้ำใบใหญ่เนาะ ตัดออกแล้วก็เจาะรูนะคะ เบียร์ใช้ เจาะรูเอาก็ใช้ไขควงลนไฟเจาะเอา หรือใครมีสว่านเจาะได้ก็เจาะนะคะ ระบายน้ำด้านข้างแล้วก็ที่ก้นด้วยนะคะ เพื่อนๆไม่ให้ไม่ให้มันมันไอ มันน้ำขังนะคะ เพราะว่าพืชมีหัวถ้าเกิดเขาติดหัวแล้วใหญ่ระดับหนึ่งอะเราไม่ควรจะให้น้ำเยอะแล้ว อันนี้เป็นขวดน้ำเกลือของนาโน ตอนนั้นเยอะมากที่นาโนให้น้ำเกลือไปร่วม ยี่สิบ ขวด ก็เลยเอามาตัดใช้ประโยชน์ รู้สึกว่าวัสดุเขาดีอะค่ะ เสียดายของ ก็เลยเอาเอาเอามาลองปลูกดูด้วยตัวนี้นะคะ แล้วถ้ามันโตสักนิดนึงแล้วต้นมันเอียงเงี้ยค่ะ นี่น่าจะเป็นสีม่วง เนี่ย แล้วดินมันมันโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย ถ้าช่วงเนี้ยเขายังไม่ดันหัวขึ้นยังไม่ติดหัวเพื่อนๆช่วยเอา เอาดินนะคะ กบเขาหน่อยนึง อย่าให้แบบหัวเขาลอยอะค่ะเพื่อนๆเนี่ย แค่นี้เอง แล้วเดี๋ยวพอเขาโตเดี๋ยวเขาดันขึ้นมาเองตอนนั้นเราค่อยปล่อยเขาแต่ตอนนี้เราต้องช่วยเขาก่อนอย่าให้เขาแบบอย่างเงี้ยค่ะโยกอย่างเงี้ยยังใช้ไม่ได้นี่เบียร์มือเดียวทำไม่ถนัด นะคะเพื่อนๆก็ นี่แล้วเดี๋ยวพอเขาโตอีกหน่อยนึงนะคะแล้วเอ่อเราสามารถเห็นไหมมันมีพื้นที่เหลือเนี่ย เราสามารถเติมปุ๋ยหมักได้นะคะเพื่อนๆแล้วเราก็รดน้ำลงไปนะคะมีฟางคลุมก็มีฟางมีใบไผ่คลุมก็คลุมได้หรือไม่คลุมก็ปล่อยเปลือยแบบนี้ก็ได้แต่ว่ามันคุมข้อดีของมันก็คือถ้าฝนตกแล้วอ่ะเนี่ยเวลาฝนตกหรือเรารดน้ำเยอะๆเนี่ยใบไผ่กับฟางมันจะทำให้ดินไม่แน่นดินถ้าเราปรุงไว้ซุยแล้วมันก็ยังซุยอยู่แต่ถ้าเราปล่อยเปลือยอย่างนี้ดินมันก็จะพอน้ำลงกับจัดอ่ะมันก็จะแน่นนะคะแน่นได้เหมือนกันแต่อันนี้คือแน่นระดับที่ เบียร์ทำไว้ซุยมากอะแน่นระดับที่เขายังแทงหัวสบายอยู่อะ เออประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก้าในถาดช่วงนี้ก็ เพิ่งตกค่ะเละเลยอันนี้เพิ่งฟื้น แรดิชเพิ่งฟื้นแล้วก็เริ่มแทงหัวแล้วก็เมื่อคืนเละอีกค่ะ ใช้เวลาฟื้นแบบปกติยี่สิบวันใช้เวลาฟื้นนานมากนี่ขึ้นหัวแล้วเดี๋ยวแอบถอนให้ดู เดี๋ยวพาไปดูก้าสลัดต่อแทนที่แบบมันจะขึ้นต้องนานแล้วมันจะได้หัวใหญ่หน่อยแบบมันเลยได้แค่นี้เพื่อน คือได้กินก็บุญแล้ววันนี้คือตรงนี้มันจะจะโดนแดดอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะถ้าผักหัวโดนแดดน้อยอย่างนี้คือ ได้กินหัวยากมากบอกเลยนี่มันมันได้กินก็บุญแล้วแล้วเนี่ยฝนตกทีนึงมันก็สภาพเป็นเงี้ยแล้วมันก็ชะงัก แล้วก็หนอนลงด้วยเพื่อนๆ มันก็เลยไม่ไม่ค่อยแทงหัวนะคะอ่าอันนี้ ดูโรงเรือนหนู <laughs> โรงเรือนหนูเบียร์นะคะ เละมากเลย น้ำแบบ เข้าแล้วก็สาดดีนะว่ามันไม่มันไม่ทะลุหลังคาอีกแม่เพิ่งดันให้นะคะ แล้วก็ <laughs> อากงบอกนาโนอึไม่เป็นที่ช่วงนี้นาโน นาโน ไม่อยากลงน้ำอะ <laughs> พื้นมันเปียก <laughs> อึบนปูน อันนี้ก้าสลัดที่เราแคะไปปลูกเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม มันก็เริ่มแข็งแรงแล้วนี่เนี่ยคือเอาลงปลูกได้แล้วนะคะ เห็นไหม นี่ยังไม่ได้รดน้ำเลย ฝนมันไม่สาดโดนอันนี้เพิ่งย้ายออกมาเนี่ยก็อันไหนมันตายไปบ้างอะไรบ้างก็ปล่อยมันแต่ว่าดูให้มันต้นแข็งแรงอะค่ะแล้วก็ ย้ายไปลงปลูกก็ได้ค่ะมันอัตราการรอดมันก็จะดีกว่าเพราะเบียร์ก็แคะลงกล่องโฟมไปด้วยแต่ว่า ในในกล่องโฟมอะค่ะ คือเดินยากหน่อยมันลื่นในกล่องโฟมอะค่ะเราเตรียมดินไว้ซุยแล้วใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ฝนมันตกแล้วน้ำน้ำมันลงเบียร์ปิดไว้อย่างเงี้ยแล้วน้ำมันไหลลงไปในอ่างผสมดินได้ยังไงไม่รู้แล้วปรากฏว่ามันแช่อยู่สองวันจากดินที่ดีอะค่ะจุลินทรีย์มันตายอะไรมันตายแล้วแบบว่ามันทำให้ เกิดอาการดินแน่นเนอะ อ่ะเดี๋ยวเอานี้ให้ดู มือเดียวนะคะมือนึงก็ถือกล้องมือนึงทำงานแล้วแถมยังหิ้วขวดน้ำไว้ที่ใต้รักแร้อีก อ่ะ เนี่ยดินมันก็เลยแน่นพอดินมันแน่นมันแน่นตั้งแต่ตอนที่ยังยังยังไม่ได้เอาปลูกก็คือตั้งแต่เอาลงกล่องโฟมค่ะเพราะว่าดินมันแช่น้ำอยู่ สองสาม วันเนาะก็ไปวิทน้ำออกแล้วก็เอามาปลูกแล้วตอนนี้ไม่ได้ผสมใหม่ด้วยความรีบเขาก็เลยเหมือนกับโตช้าไปนิดนึงในขวดอะปลูกที่หลังแต่ว่าในขวดอะโตได้ดีกว่า ก็ อาการเขาก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าเขาลองดูว่าเขาจะได้หัวไหมแต่วันนี้เบียร์ยังไม่ได้พรวนดินเลย คือมันอยู่อย่างนี้มาประมาณ สักสามอาทิตย์แล้ว แล้วตอนนี้เบียร์ไม่ได้พรวนดินเพราะว่า งานในสวนมันเยอะอะค่ะ แล้วก็เลยทิ้งไว้อย่างนี้เลยก็หนอนก็กินไปด้วยก็ไม่รู้จะโตไม่โตอันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็หนอน หนอนกินเละเลยค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหม ใบหายหมดแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยอันนี้อาจจะได้ เอาไปผสมดินใหม่แล้วก็เอาก้าที่เหลือมาลงปลูกลองดูอะไรเงี้ยค่ะก็เลยว่าเดี๋ยวจะทำคลิปตอนตอนที่มันเป็นลูกแล้วแต่มันมีเพื่อนๆสงสัยก็เลยแบบ ทำก่อนเอาออกแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ดีนะคะ ตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นคะน้าในกล่อง ก็เพิ่งลงคะน้าที่มันเกินอายุแล้วเสียดายก้าก็เอามาลงไว้ก็กินได้แล้วค่ะไม่ต้องเอาต้นใหญ่หรอกไม่งั้น เราก็ต้องอัดปุ๋ยหมักลงไปเรื่อยๆให้ใบมันใหญ่ต้นมันใหญ่อันนี้ มันเกินอายุมันได้เท่านี้ก็โอเคแล้วแล้วเดี๋ยวพาไปดูไอ้ อะไรนะ หัวไชเท้า หัวไชเท้าในขวดน้ำเหมือนกัน คือเบียร์ยังทำแล้วมันยังไม่ได้ผล แต่ว่าเออไหนๆถ่ายแล้วก็เลยถ่ายเลย นี่เห็นไหม อันนี้เพิ่งลงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก้ามัน ก็มี ได้มั่งไม่ได้มั่ง เพราะว่าหนอนลง อันเนี้ยแดดได้ประมาณสามชั่วโมง คือมันไม่ดี แต่ว่าตอนเนี้ยคือฝนมันลงแล้วเบียร์ไม่มีที่ไว้ที่ดีกว่านี้ เดี๋ยวให้มันต้นแข็งแรงกว่านี้ค่ะ ให้มันแข็งแรงกว่านี้อีกนิดนึง แล้วเบียร์ก็จะเอาไปออกแดดตรงโรงพลาสติก ข้างในว่าจะขนเข้าเข้าในสวนไปเลย เพราะว่าถ้าต้นมันยังเล็กๆอยู่ขนเข้าสวนไปเนี่ยไม่รอดเลยนะคะ เพราะว่าแมลงแมลงในป่ามันจะเยอะมาก ค่ะ อย่าลืมเจาะรูนะคะ ใครที่ปลูกในขวด เจาะรูด้านข้าง ซ้ายขวา ด้านละสองรูก็พอค่ะ แล้วก็ ระบายน้ำข้างล่างนะคะ ด้านล่างตรงนี้อีกสัก รอบขวดสักสามสี่รูก็ได้ แล้วก็ใต้ก้นเลยค่ะ อีกสักสามรูก็ได้ อันนี้มันมองไม่เห็น มันมันมืดไปหน่อย นะคะ ก็ผักในขวดปลูกได้ประมาณนี้ แล้วก็ควรเอาออกแดด แล้วก็ เดี๋ยวถ้าดินเขายุบตัวอีก เดี๋ยวเราให้เติมปุ๋ยหมัก เราสามารถพรวนดินได้โดยใช้ตะเกียบนะคะ หรือไม้ ทิ่มทิ่มลงไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาติดหัวแล้วก็ต้องระวังนะคะ อันนี้เขายังไม่ติดหัวเนี่ยดินยังมีความร่วนซุยมา เพราะว่าพี่จะปรุงให้แบบ มันซุยค่อนข้างพิเศษกว่าเราปลูกผักกินใบนะคะ ค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ผักกระถางก็ไม่ยังไม่นี่มาก เซลลารี่ก็ไปขุดขึ้นมา เพราะว่าเพลี้ยมันลง เยอะ แล้ว แล้วมันมันค่อยๆตาย ก็เลยเสียดายไปขุดมา แล้วก็นั่งล้างใบ ตายเยอะอะค่ะ รอดรอดน้อย มีอีกฝั่งหนึ่ง แต่ไว้เดี๋ยวงวดหน้าถ้าสมมุติมันปลูกแล้วมันได้ผลหรืออะไร เดี๋ยวเราค่อย เอ่อ มาตามดูกันดีกว่านะคะ สำหรับแครอทในขวดน้ำนะคะ ปลูกได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ